Yo, let's go. I'm just telling you to fight.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Tip and Tricks for You นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีปักหมุดคลิปวิดีโอที่เราชอบในแอป TikTok ให้มาอยู่ด้านบนสุดนั่นเองนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่แอป TikTok พอเราเข้ามาแล้วแตะที่โปรไฟล์ของเราด้านล่างขวามือ หลังจากนั้นเลื่อนหาคลิปวิดีโอที่เราชอบนะครับและจะทำการปักหมุดปักหมุดให้ไปอยู่ด้านบนสุดนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเอา เป็นวิดีโอนี้แล้วกันที่ยกนิ้วโป้งเนี่ยครับผมแตะเข้าไป หลังจากนั้นแตะที่เมนูสามจุดตรงนี้นะครับด้านขวามือ แล้วก็มาแตะที่นี่ครับปักหมุดตรงกลางด้านล่าง แตะไปปุ๊บ หลังจากนั้นแบ็กกลับ นี่ครับจะเห็นว่านะครับ รูปยกนิ้วโป้งนะครับ ก็จะมาอยู่ด้านบนสุดแล้วนะครับ ในส่วนนี้ แต่ถ้าเกิดเราจะยกเลิกการปักหมุดก็แตะไปที่แตะไปที่คลิปวิดีโอที่เราปักหมุดเอาไว้นะครับ ถ้าต้องการยกเลิกนะครับผม เหมือนเดิมครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็แตะไปที่เมนูสามจุด แล้วมาแตะยกเลิกการปักหมุดครับ แล้วก็แบ็กกลับ อ่านะครับ ก็จะหายไปแล้วนะครับ ก็จะกลับไปอยู่ที่เดิมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่เป็น ยกนิ้วโป้งนั่นเองนะครับ นี่ครับจะมาอยู่ที่เดิม และนี่ก็คือวิธีการปักหมุดคลิปวิดีโอที่เราชอบในแอป TikTok ให้มาอยู่ด้านบนสุดนั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tip and Tricks for You ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ